ในช่วงไว้ในวันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะข่าวนี้ททท.สมุทรสงครามชวนเที่ยวงานประจำปีของจังหวัด นั่นคืองานเทศกาลกินปลาทูที่แม่กลองครั้งที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งในปีนี้มาในชื่อตอนจานนี้มีรัก จัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งมีพิธีเปิดไปเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ภายในงานเราจะพบกับเมนูจากปลาทูทั้งคาวหวานมากกว่า หกสิบ เมนู และมีกิมมิคพิเศษคือปลาทูทูโทน เป็นเมนูคลาสสิกจากเชฟดั้งเดิม และเมนูฟิวชั่นจากเชฟรุ่นใหม่ ที่ได้นำปลาทูมารังสรรค์เป็นเมนูใหม่ๆ ทั้งนี้ภายในงานยังมีร้านอาหารชื่อดัง มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อป สินค้าเกษตร ตลอดจนกิจกรรมความบันเทิง การแสดง การประกวดมากมาย และพิเศษสุดๆ ททท.สมุทรสงคราม จะมอบคูปอง gift voucher ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวมาพักโรงแรมในจังหวัดสมุทรสงครามที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการล่องเรือไหว้พระ ล่องเรือชมหิ่งห้อย หรือใช้ในการรับประทานอาหารเครื่องดื่ม แลกซื้อผลไม้ในสวนกับผู้ประกอบการเรือท่องเที่ยว ร้านอาหาร คาเฟ่ และสวนผลไม้ที่เข้าร่วมโครงการกว่า แปดสิบ แห่ง รวมถึงร้านอาหารเมนูปลาทูภายในงานเทศกาลปลาทูครั้งนี้ด้วยค่ะ
ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามนะครับ ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านมาร่วมงานสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวตนที่เห็นภาพของความเป็นแม่กลอง นั่นก็คืองานเทศกาลกินปลาทูครั้งที่ ยี่สิบสี่ จัดมาแล้ว ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ซึ่งถือว่าใครที่มาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงคราม หรือที่เรารู้จักกันในนามแม่กลอง ก็ต้องนึกถึงปลาทู และปลาทูแม่กลองก็ต้องเป็นปลาทูหน้างอคอหักที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งในครั้งนี้ ทางผู้จัดงานได้ใช้ชื่อตอนว่าจานนี้มีรัก ดังนั้นปลาทูในจานที่มีรักในครั้งนี้เนี่ยเรามีกิมมิคพิเศษนั่นก็คือเป็นปลาทู two-tone two-tone ยังไงครับ ความเป็นปลาทูคลาสสิกแบบดั้งเดิม เชฟรุ่นใหญ่ที่เราทำอาหารที่เรารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่างเช่น น้ำพริกปลาทูปลาทูทอด ฉู่ฉี่ปลาทู นี่คือความเป็นดั้งเดิม original กับความเป็นฟิวชั่นของเชฟรุ่นใหม่ ที่จะมานำเสนอสปาเกตตี้ปลาทูเป็นไงล่ะนะครับ นอกเหนือจากนี้ผัดไทยใส่ปลาทูฟู สิ่งเหล่านี้จะมีมากมายกว่า หกสิบ ชนิดด้วยกันของงานเทศกาลปลาทูในครั้งนี้ การจัดงานในครั้งนี้เราจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ภายในงานนะครับ นอกเหนือจากอาหารปลาทูที่ผมได้นำเรียนให้ท่านผู้ชมแล้ว เรายังมีการจำหน่ายปลาทูสดปลาทูนึ่ง ให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะซื้อกลับไปฝากคนที่เรารัก หรือมาดูกิจกรรมที่น้องๆเยาวชนของคนแม่กลองจะมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาศิลปะแบบกราฟิก การเสนอการปล่อย cover dance การเต้นระบำนะครับและอื่นๆที่ไม่ควรพลาด เรื่องของการซื้อสินค้าของที่ระลึกชิมช็อปแชะต่างๆ เหล่านี้ก็มีในบรรยากาศของงานเทศกาลกินปลาทูในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน จึงขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ งานมีถึงวันที่ สิบแปด ธันวา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามทางเพจ Facebook ได้ตลอดเวลาครับ
เราต้องขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานเทศกาลกินปลาทูที่แม่กลองครั้งที่ ยี่สิบสี่ และร่วมกิจกรรมต่างๆภายในงาน เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน และสร้างรายได้ให้กับชุมชน และประชาชนจังหวัดสมุทรสงครามกันนะคะ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ ในสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ